ถ้าร้องป้าจะถ่ายรูปนะวิวรู้ไหมรู้ไหม
ตัวน้อยที่เขาทำเป็นทำกลมๆไว้อะ
ว่ารู้ไหมรู้ไหม
รู้
ในโลตัสอะ
รู้ไหม
โอ้ยอย่า
รู้
อย่า จระเข้น้อย อย่ามาแย่ง อุ้ย ดิ้งดิ้งเจ็บป่ะ
เดี๋ยว
เจ็บเยอะไหม
รู้
เยอะมากไหม
รู้มากมาก
เออเยอะมากมาก
เดี๋ยว
เจ็บอ่ะจระเข้ว่ายน้ำไปสิ
เดี๋ยว
จระเข้ว่ายน้ำไปเร็วๆเอาเร็ว ว่ายไปโง้นดิ
ไม่ไม่
เห็นน้องป่ะ น้องจ้าเอ๋ น้อง จ้าเอ๋ น้องอะจ้าเอ๋ จ้าเอ๋น้องอะน้อง
เดี๋ยว
น้องวิววิวครับเรียกน้องสิ
เดี๋ยว
โอ้โหภาพประทับใจโอ้ย ค่อยๆกอดน้องนะลูก รักน้องไหม
อืม
รักน้องเปล่า
นะ
รักรักมากไหม โอ้ โหเป็นไงลูกระวังลูกรัดคอน้อง
รักน้องหมากหมากเลยว่า
มิว
โอ้โหวิววิวครับสิลูก
ครับ ไหนไหน
อืม
จำแม่จำแม่
ตามแม่
แม่มาแล้วแม่มา
เฮ้
จะเข้าห้องแล้วเหรอ ไม่ได้ลูกยิ่งเอาเอาเอาตัวกล่องมาวางข้างล่างแล้ว
มิว
ปกติ
วิวครับสิลูก ฮู้ เอาวิวครับ เอาวิวครับ
อยู่ในง่วง
นานา
อะไรลูก
ไอ ไอ ไอ
อุ้ยไม่ทำป้าลูกไม่ทำป้าป้าเจ็บ
บ้าครับ
ครับลูกทำไมล่ะลูก
มิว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 
อย่าไปจิ้มน้องนะลูกน้องเจ็บนะลูกนะจิ้มไม่ได้นะลูก นะ เนาะ อืม อย่าให้น้องลูกอย่าให้น้องเดี๋ยวน้องตีหัวหนู วิว วิวอะเอ จ้าเอ อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนน้องนะลูกว่าน